อุบลเมืองเฮานี่เป็นราชธานีแดนอีสานใต้เมืองธรรม
ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อเขาเด้อครับมื้อนี้อ่าหลายๆจังหวัดก็จะมีนะครับช่วงเข้าพรรษานะครับก็จะมีประกวดแห่เทียนจั่งซี้นะครับพี่น้องเป็นต้นเทียนใหญ่ๆจั่งซี้เนาะและสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับตอนนี้ก็มีเฮ็ดแบบนี้ซุปีครับตอนนี้ก็เข้าปีที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามแล้วครับโดยปีนี้นะครับเราจัดภายใต้แนวคิดนะครับเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาเมืองเทียนเมืองถ้ำงามล้ำสี่แสงซึ่งแต่ละอำเภอนะครับก็จะมีนำต้นเทียนนะครับเข้ามาประกวดกันนะครับได้แก่ต้นเทียนแบบแกะสลักต้นเทียนแบบติดพิมพ์แล้วก็ต้นเทียนแบบโบราณนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณห้าสิบเอ็ดต้นพุ่นละครับพี่น้องปีนี้แต่ตอนนี้นะครับโอเล่จะพาเบิ่งที่หลังโอเล่นี่ครับก็คือต้นเทียนที่เขาประกวดได้รางวัลนะครับชนะเลิศนะครับซึ่งเห็นอยู่ข้างหน้าก็เป็นของวัดศรีประดูครับผมซึ่งของวัดศรีประดูนี่ครับเพิ่นได้ชนะเลิศแบบติดพิมพ์ครับพี่น้องครับตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละครับรูปข้างหน้าที่เห็นนะครับก็จะเป็นนารายณ์ทรงครุฑเด้อครับพี่น้องครับนี่ครับแล้วก็ อ่าลายล้อมด้วยพญานาคนะครับอยู่ข้างหลังเนาะครับเนาะซึ่งมื้อนี้ที่มานะครับโอเล่ก็บ่ได้ตั้งใจมาถ่ายหรอกครับพี่น้องพอดีทางกลับบ้านพอดีครับหลังจากมาหน้านะครับอ่าเพราะก่อนจะกลับเข้าค่ายนะครับผมก็ต้องผ่านเส้นล่างนี่ครับพี่น้องซึ่งเขาจะเอาต้นเทียนนะครับที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับเอามาโชว์นะครับให้พี่น้องได้มาเบิ่งกันนะครับพร้อมก็จะมีตลาดอยู่ข้างๆนะครับเป็นอ่ายกตลาดคนเดินนะถนนคนเดินมาไว้นี่ชั่วคราวเด้อครับพี่น้องเด้อและมื้อนี้นะครับเพิ่นก็มีคณะหมอลำนะครับของแอนอรดีเนาะเวทีบักใหญ่นะครับมาตั้งแสดงให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งกันเด้อครับมื้อนี้ส่วนที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ครับก็เป็นชนะเลิศคือกันเด้อครับพี่น้องนี่จะเป็นอ่าแบบโบราณครับตัวนี้จะเป็นพวกกาบบักพร้าวพวกกล้วยพวกหยังต่างๆนะครับที่ได้จากธรรมชาติเนาะครับมาแกะมาติดพิมพ์ติดกันนะครับให้มันสวยงามจังซี่เด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้จะเป็นของอำเภอดอนมดแดงครับจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่เองครับอ่าและพี่น้องคันเห็นว่าสวยงามจังใดนะครับก็กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ได้เด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อให้คนอื่นเห็นนำกันครับพี่น้องครับ
คนลือไว้งามน้ำใจไทยพี่น้องห้องหัวคึกคืนก้อง แห่เทียนม้วนแซ่ซองอนุรักษ์คันลองเมืองบ้านเฮา มิ่งมหามงคลนี้องค์จักรีเหนือหัวไทย ราชทานเทียนหลวงให้เป็นเทียนชัยได้ย่อน้อม เทียนทำหุ่งเฮืองก้อง มิ่งขวัญไทยพี่น้องให้ใส่เฮืองห้องในพระศาสนา